วัดหางแขยง ตำบลหางน้ำสาคร อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท วัดตั้งอยู่ห่างจากถนนสายเอเชียชัยนาท นครสวรรค์ หรือถนนหมายเลข 32 พอถึงแยกไฟแดง มโนรม เลี้ยวซ้ายเข้าไป ตามถนนหมายเลข 3212 อีกประมาณ 3 กิโลเมตรเศษ มองทางด้านซ้ายมือ จะเห็นซุ้มวัดเลี้ยวเข้าไปได้เลย วัดหางแขยง เป็นวัดบ้านนอกธรรมดา ถ้าหากท่านผ่านไป สามารถแวะกราบไหว้นมัสการ ขอพรหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล เดินทางปลอดภัย ค้าขายร่ำรวย หลวงพ่อประดิษฐานอยู่ในวิหาร ท่านเปิดบานประตู เข้าไปด้านใน กราบไหว้นมัสการ ขอพรตามที่ท่านปรารถนา วัดหางแขยงยังมีความแปลก คือโบสถ์เป็นสีชมพู และเมรุของวัดก็ยังเป็นสีชมพู บริเวณวัดก็จะมีลำน้ำอยู่ด้านข้าง ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าหางแขยง เนื่องจากว่าในลำน้ำแห่งนี้สมัยก่อน มีปลาแขยงเยอะมาก วัดแห่งนี้จึงได้ถูกเรียกว่าวัดหางแขยง
เจริญพรญาติโยมครับ อาตมาภาพพระครูปลัดณัฐวัฒน์อุปคุตโต เป็นเจ้าวาดวัดหางแขยงตั้งแต่ปี 56 วัดหางแขยงนี้ก็สร้างเมื่อปี 2411 นับว่าเป็นระยะเวลานานในการเป็นวัดขึ้นมา วัดหางแขยงเป็นวัดเล็กๆ วัดที่ห่างไกลความเจริญ อาตมาภาพมาอยู่วัดหางแขยงปี 56 และได้พัฒนาวัดจนมาทุกวันนี้วัดหางแขยงได้เจริญเติบโต วัดหางแขยง ทำไมจึงชื่อว่าวัดหางแขยงเพราะว่าสมัยก่อนนี้ ที่บึงของหางแขยงนี้จะมีปลาแขยงเยอะ ชาวบ้านก็เลยตั้งว่าวัดหางแขยง ก็ขอฝากวัดหางแขยงเอาไว้ให้คณะญาติโยม ได้มาร่วมทำบุญทำกุศลวัดหางแขยงอยู่ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท ซึ่งตัวเจ้าวาดเองไม่ใช่คนจังหวัดชัยนาทแต่เป็นคนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มาเพื่อพัฒนาหมู่บ้านหางแขยงให้เจริญยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องอาศัยความศรัทธาของคณะญาติโยม ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาที่ชัยนาท ขอเรียนเชิญเข้ามาสู่วัดหางแขยงซึ่งวัดหางแขยงนี้ มีองค์หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นพระประจำหมู่บ้านที่ทุกคนให้ความเคารพและนับถือ และมีความเชื่อว่าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับญาติโยมได้
ภายในอุโบสถของวัดมีจิตรกรรมฝาผนังตามแบบพุทธศาสนา แต่ด้วยถูกไฟไหม้เสียหายไปบางส่วนทางวัดจึงได้มีการบูรณะปรับปรุงขึ้นใหม่แต่ยังขาดจตุปัจจัยและทุนทรัพย์จึงขอบอกบุญไปยังพุทธศาสนิกชนทั้งหลายท่านสามารถร่วมบริจาคคนละเล็กละน้อยตามกำลังศรัทธาแค่ท่านมีจิตเป็นกุศลมีใจศรัทธาทำบุญแค่10 บาท20 บาทก็ได้บุญแล้ว ท่านสามารถบริจาคสมทบทุนร่วมสร้างจิตรกรรมฝาผนังภายในโบสถ์ของวัดหางแขยงได้ที่บัญชีของวัดหางแขยงธนาคารออมสินเลขที่บัญชี 020 337 256 265 หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ท่านเจ้าอาวาสโทรศัพท์ 093 355 5399 ร่วมกันบริจาคคนละเล็กละน้อยเพื่อให้ภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่บูรณะปรับปรุงภายในพระอุโบสถได้เสร็จสมบูรณ์เพื่อจะได้ประกอบศาสนกิจได้อย่างสมบูรณ์
ผมผู้ใหญ่วรวุฒิทองอินนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2บ้านหางแขยงนะครับก็อยากจะ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับ ร่วม เที่ยวงานประจำปีของวัดหางแขยงเรานะครับซึ่ง ทางวัดเราเนี่ย ต้องการทุนทรัพย์ในการที่จะบูรณะนะครับภาพวาดจิตรกรรมในพระอุโบสถนะครับซึ่ง ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เกิด ไฟไหม้ด้านในนะครับทำให้ ภาพวาดจิตรกรรมในฝาผนังในพระอุโบสถ เสียหายนะครับอยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับลองมาเที่ยว วัดหางแขยงดูนะครับ